สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าๆ กับพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง มีเรื่องเล่าฟังมื้อนี้ บ่มากบ่มายนะครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ทักทายพี่น้องครับ สวัสดีแฟนเพจสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มีเรื่องเล่าสู่ฟังครับ มื้อนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนเด้อครับพี่น้องเด้อ เฮาต้องเร่งใส่ปุ๋ยแหละครับพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ปุ๋ยปุ๊บเพิ่นสิงาม ใส่แล้วก็ตัดแต่งง่าเพิ่นแหน่ครับพี่น้อง นั่นแหละไป เดี๋ยวผมสิเอาเรื่องดินสู่ฟังครับพี่น้อง ดินนี่บ่ดีปานใดก็ได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องปรุงดินเอาครับพี่น้อง คันเฮาฮู้จักดิน ฮู้จักดูแลรักษาดิน แล้วปลูกทุเรียนนี่งามครับพี่น้อง จะได้น้ำ มีน้ำเพียงพอ น้ำนี่เฮาต้องเบิ่งว่าน้ำเป็นกรดเป็นหยังกะ น้ำนี่ส่วนมากนี่ คันน้ำบ่เค็มนี่ หรือบ่เปรี้ยวนี่ หนักๆ นี่บ่มีปัญหาครับทุเรียน ตามผมเบิ่งนี่ครับ แต่ว่าดินนี่น่ะบ่เป็นหยัง ดินถึงจะเป็นดินทราย ดินเหนียว ดินล้วน ดินหยัง ดินก้นสระ ดินหยังก็ซ่ามครับพี่น้อง เฮาเอามา เฮามาปรุงดินเอาครับ ถ้าเฮาปรุงดินปลูกปุ๊บ มันสิงามทันทีเลยครับพี่น้อง ทุเรียน ทุเรียนเป็นพืชที่โตไวอยู่เด้ครับพี่น้อง ใหญ่ไว งามไว ไวต่อทุก เพราะว่าถ้าเฮาดูแลรักษาดินดีๆ นี่ สมมุติว่าเฮาเอาดิน เฮาดินก้นสระคือของผมนี่เนาะครับ ก้นสระปุ๊บนี่ พอปลูก ก่อนสิปลูกผมขุดไป 50 คูณ 50 เมตรครับ เฮ้ย 50 คูณ 50 เซน บ่ผิด โอ้ 50 เมตรพะนะ แล้วก็เอาขี้ควายลงคุถังหนึ่งนี่นะ แล้วก็เอาดินเพาะลงสองถุงสิ แล้วก็เอาลูกรังลง แล้วก็เอาทุเรียนตั้งปุ๊บใส่ แล้วก็เอาดินหนากลบครับ หดน้ำ จั่งใดก็น้อง ทุเรียนน่ะคือจั่งต้นนี่แหละ ผมเองคือกันครับ เพราะว่าดินก้นสระ ต้นนี้ก็ดินก้นสระเด้ครับ นี่แถวนี้ เห็นบ่ครับนี่ เนี่ยที่แรกดินมันสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ดินผมปลูก เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับ เห็นบ่ เจ้าว่าเบิ่งดูนี่ มันแข็ง ทึ่งแข็ง ทึ่งเหนียว ทึ่งบ่มีสารอาหารหยังเลยครับ หญ้ายังบ่ขึ้นครับ เนี่ยผมมาปรับปรุงดิน ผมแบบผมเว้านะครับ มาใส่แล้วก็มาปลูก แล้วก็ใส่ปุ๋ยปกติ พ่นยาปกติไปเพิ่นก็ขึ้น เห็นบ่ครับพี่ แตกยอด แตกยอดบ่เซาเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาปรุงดิน เอาขี้งัวขี้ควายเหยาะเรื่อยๆ นี่ เพิ่นสิแตกยอดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งยามแล้งเมษานี่ ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อผม พี่น้องเบิ่งไหมพุ้น เบิ่งยอดเบิ่งหยังมัน งามครับพี่น้อง นี่ผลของการปรุงดินล้วนๆ เลยครับพี่น้องนี่ ลงทุนก็บ่หลายครับ ปรุงดินนี่ เฮากันไว้เลยครับ กันดีกว่าแก้ ถ้าเฮาแก้ เฮาบ่ปรุงดิน โอ้ย มาแก้ทีหลัง เอาฮอร์โมน เอาปุ๋ย เอาหยังมาเร่งใส่เพิ่นก็บ่ขึ้นปานใดเด้ครับ เพราะว่าฐานเพิ่นบ่ดีเด้ครับ ฐานบ่ดีก็หมายถึงว่าดินพื้นบ่ดีครับพี่น้อง เห็นบ่ เพราะทุเรียนเพิ่นกินฮากทั้งใบ เอ้ย ทั้งราก ทั้งรากฝอยนะครับพี่น้อง ทั้งใบก็กิน ทั้งฮอร์โมน ทั้งหยังมันก็บ่คักคืออันกินทั้งดินล่ะครับพี่น้อง ธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง อันเฮาไปฝืนธรรมชาติหลายมันก็บ่ดี เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ ครับ อย่าลืมปรุงดินเด้อ ผู้ใดสิปลูกใหม่ครับ คันผู้ใดปลูกแล้ว ก็ลองเอาขี้งัวขี้ควาย คือผมว่าน่ะ ลองโปะทั้งบนไว้ แล้วรดน้ำมันก็สิงามคือเก่า คลิปนี้สั้นๆ ครับพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่าเด้อครับผม สวัสดีครับ